ต่างๆนั้นอยากให้ไปด้วยกันมาด้วยกันไปด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะรับฟังข้อมูลต่างๆ เมื่อทุกท่านพร้อมมีกี่ท่านคะ50 ประมาณนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็เดินไปด้านนี้นะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข้างในแต่ตอนนี้จะพาทุกท่านไปชมวัดที่ พระราชประวัติที่มีการบันทึกไว้นะคะ ว่าในช่วงของการเปลี่ยนยุคตั้งแต่กรุงสุโขทัยเพราะว่าตอนนั้นพิษณุโลกเนี่ยมีอยู่สองชื่อเมืองก็คือเมืองสารวงสองแควคืออยู่ฝั่งวัดใหญ่ทั้งหมด เสร็จแล้วเนี่ยสุโขทัย เสื่อมอำนาจ ก็เลยมีอยุธยาขึ้นมาแทนอยุธยาก็ไปขอสุโขทัย ไปขอเมืองสารวงสองแควแต่สุโขทัยไม่ให้เลยมาสร้างเมืองใหม่ชื่อว่าเมืองชัยนาทเพราะฉะนั้นวัดที่อยู่บริเวณนี้จะเป็นวัดที่ประวัติศาสตร์บันทึกว่ามีช่วงที่มีการสร้างขึ้นนะคะ นอกจากนั้น สร้างขึ้นทั้งหมดมีทั้งหมด 3 วัดอยู่ในเขตโบราณสถานเช่น วัดวิหารทอง วัดโพธิ์ทอง แล้วก็วัดศรีสุคตนะคะ จะมี 3 วัด ของพระที่อยู่ประจำวัดก็คือเนี่ยค่ะ พระอัฏฐารสคือองค์ที่อยู่ด้านหลังของเราเดี๋ยวเราจะเดินไปแต่ให้ฟังข้อมูลนิดนึงนะคะ พระสวยงามแบบพระพุทธชินราชนะคะ วิหารก็คือด้านนี้และด้านนี้นะคะพระ ศาสตร์เนี่ยท่านก็เลยคิดว่า หันหน้าเนี่ยไปทางแม่น้ำนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยไม่มีรถไฟเครื่องบินหรือ รถต่างๆมีทางเรืออย่างเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นภาพลักษณ์ของการ
มันละลายหมด ต้องยอม แต่ไงถ้าเป็นลงนะ ก็บอกไปมาไปใครไปตีว่า
เผอิญพอดีมีกฎหมายตัวหนึ่งเรียกว่ากฎหมายคดีชำระประวัติศาสตร์เมือง ย้ายได้คือโรงเรียนก็ย้ายออกไป ในปี 2546 ประกาศเป็นเขตโบราณสถาน อะไรที่เกี่ยวข้องที่ไม่ใช่พระราชวัง เช่น หน่วยงานที่กล่าวข้างต้นก็ย้ายออกไปทั้งหมดจากเชิญเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า
เราจะ
มหาราชท่านมาเป็นพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายแล้วไม่มีพระมหากษัตริย์นะครับ ประวัติศาสตร์บันทึกว่าเมื่อปี บุรีอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับเป็นลูกจันทร์เหมือนที่เราอาจจะเดินไปเจอ